ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาในบรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ เป็นบุฟเฟ่ หญ้านะครับแต่ไม่ใช่หญ้าเนเปีย นะครับเป็นบุฟเฟ่หญ้ากินนีสีม่วงนะครับวันนี้ ที่ฟาร์มมีหญ้ากินนีสีม่วง ซึ่งเราจะทำการปลูกในวันพรุ่งนี้ซึ่งปลูกมาแล้ว2วันก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะปลูกวันที่3คือวันพรุ่งนี้ ก็เลยตัดเอาเฉพาะใบ แล้วเอาลำต้นไว้ลำต้นกับรากเอาไว้ ปลูกเพราะเราจะทำการปลูกแบบแยกหน่อนะครับก็เลยทำให้ มีต้นหญ้า เป็นใบเขียวอ่อน ให้วัวได้กินกันอย่างอร่อย กินอร่อยแล้วครับมีหญ้ากินนีสีม่วงเป็นหญ้าที่ให้โปรตีนสูง ประมาณ 7-11% เลยนะครับ
ให้แต่หญ้าก็แข็งแรงครับ
แล้วก็เสียจ้ำก็มาด้วยนะครับวันนี้เสียจ้ำมาให้หญ้า
เออ
กินดีนะนี่เป็นหญ้ากินนีสีม่วงซึ่ง เป็นหญ้าที่ทนแล้งนะครับ ปลูกได้2วิธีนะครับ ด้วยหนึ่งก็คือ เมล็ดนะครับปลูกด้วยเมล็ด วิธีที่2ก็คือการแยกหน่อหรือแยกลำต้นซึ่งที่ฟาร์มของเราก็ปลูกโดยการแยกหน่อแยกลำต้นนะครับ
กินหญ้า
กินดีจริงๆนะครับหญ้ากินดีสีม่วง ตัวเล็กเจ้าเรดชิปก็กินดี อ๋อเจ้าหงกินเต็มที่เลยนะครับ บุฟเฟ่หญ้ากินดี เดี๋ยวมาดู ลำต้นหญ้ากินนีนะครับ นี่ครับกินนีก็จะเป็นลำต้นตามชื่อนะฮะกินนีสีม่วงลำต้นก็จะสีม่วงนะครับ เราต้องรีบ นี่ลำต้นก็จะสีม่วงนะครับ การตัดก็ตัดในช่วงอายุสัก30วันนะครับถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นลำต้นก็จะแข็ง แต่ถ้าอย่างนี้ถือว่ายังไม่แข็งมากนะครับเนี่ยฮะยังหักได้ วัวยังกินได้นะครับแต่ถ้าไว้นาน เกินสัก90วันหรือ3เดือนกว่าๆเนี่ย แล้วไม่ตัดให้วัวนะครับวัวก็คงจะกินยากแล้ว ถ้าไว้อายุมากนะครับวัวก็จะไม่กินนะครับเพราะว่าลำต้นจะแข็งมาก แต่อย่างนี้ อายุเพียง 20-30 วันนะครับยังเป็นยอดอ่อน เป็นก้านอ่อนอยู่ประมาณ1เดือนนะครับ เราก็จะเคี้ยวได้กินได้สบายเลยนะครับ เรื่องของโปรตีนหญ้าก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอายุของต้นหญ้าด้วย ถ้าอยู่ในห้วงสัก30วันเนี่ยก็โปรตีนก็จะสูง ถ้าแก่ไปแก่ไปก็โปรตีนก็จะน้อยลงลดลงตามลำดับนะครับหญ้าทุกชนิดก็จะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นหญ้ากินนีสีม่วงก็แนะนำให้ตัดช่วงที่ 30-40 วันนะควรตัดให้เขากินเพราะเราก็จะไม่ต้องเสียเวลาในการสับนะครับ นี่คือข้อดีของกินนีครับเป็นหญ้าที่โปรตีนสูง เห็นฟาร์มหลายๆฟาร์มก็จะนิยมปลูกหญ้าด้วยกัน หลายๆสายพันธุ์นะครับแต่ที่เห็นก็มี3สายพันธุ์ก็คือ1เนเปีย2แพงโกล่า แล้วก็3ก็เป็นหญ้ากินนีสีม่วงนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหญ้าทุกชนิด ล้วนแต่เป็นประโยชน์และก็ให้คุณค่า สำหรับวัวนะครับให้โปรตีนวัว ซึ่งธรรมชาติวัวเองก็จะชอบกินหญ้าอยู่แล้วนะครับ กินกันคำใหญ่เลยเจ้าหง ชอบมากนะเจ้าหง ก็มีฟาร์มโคนมนะครับแล้วก็ได้ให้แล้วก็ตัดหญ้าให้โคนมกิน ก็ผลก็ออกมาว่า วัวที่กินหญ้าเนี่ยก็จะผลิตน้ำนมได้มากกว่าให้กินอาหารข้น ดังนั้นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เจ้าหงนี่ก็จะมีลูกน้อยที่ยังไม่หย่านม เราก็สังเกตเองก็พบว่า วัวทุกตัวที่นี่ถ้ากินหญ้าสดเนี่ย น้ำนมจะออกดีมากน้ำนมจะดีมาก น้ำนมจะออกดีมากครับรวมถึงเจ้าลูกเลดชิปทางนู้นนะครับ แม่เขาจะโครงสร้างใหญ่ แม่เขาจะโครงสร้างใหญ่นะครับเนี่ยแม่โครงสร้างใหญ่แล้วกินหญ้าดี ผลก็คือทำให้มีน้ำนมเพิ่มขึ้น ระบบสืบพันธุ์เขานะทำให้ผสมติดง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าตกหญ้าก็จะสีเขียว หญ้าก็จะสีเขียวอุดมสมบูรณ์ ก็ทำให้ พี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้ก็ได้ตัดหญ้าให้วัวกิน รวมถึงฟาร์มของพวกเราที่นี่ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นแม่ของเจ้า ลูกชายมิสเตอร์แจ็คไรโน่ตอง 1/5 นะครับ ตัวเล็กนอนหลุดไปคอกหนึ่งนอนอยู่ทางนู้นนะครับ แม่ก็ต้องกินหญ้าไปผลิต นมนะครับนอกจากหญ้าแล้วก็เสริมอาหารข้นให้เขา โปรตีนที่ 21% นะครับ นี่ก็เป็นการเลี้ยงวัวที่ ไม่ยากนะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะเลี้ยงได้ วางแผนนะครับเรื่องของการปลูกหญ้าก่อนที่จะนำวัวเข้า นะครับ ที่ฟาร์มของเราก็มีจุดแข็งนะครับนอกจากมีหญ้าธรรมชาติแล้วก็ยัง มีโรงแป้งที่ มีการบำบัดเอาน้ำเสียไปปลูกเป็นหญ้าเนเปีย ซึ่งหญ้าเนเปียก็มาส่งให้เราถึงที่ก็กิโลละ1 บาท พร้อมสับนะครับ สับมาเรียบร้อยเลยนะครับกิโลละ1 บาท ก็ทำให้การบริหารจัดการเรื่องของอาหาร วัวเลือดร้อยของเราที่คอกก็ง่ายขึ้นนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศ บุฟเฟ่หญ้ากินนีสีม่วงสด มาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ